สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับคุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์สารนะครับ หรือว่าครูท็อปนั่นเอง นักเรียนครับในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาใหม่นะครับ ในหนังสือภาษาพาทีนะครับ บทที่ สิบสอง ประชาธิปไตยใบเล็ก ในเนื้อหาบทนี้นะครับ มีเนื้อหาที่น่าสนใจอย่างเช่นคำที่ใช้อัมไอนะครับ ไอไม้ม้วน ไอไม้มาลัยนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับวรรณคดีลำนำเรื่องเจ้าชายน้อยกับธนูดอกไม้ด้วยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาในบทเรียนกันเลยนะครับ สรุปบทที่ สิบสอง ประชาธิปไตยใบเล็ก ครูวันให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเพื่อควบคุมดูแลและตักเตือนกันในเรื่องระเบียบวินัยและการตั้งใจทำงาน โดยมีคะแนนให้ ถ้ากลุ่มใดได้คะแนนมากที่สุดจะมีสิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมก่อนนักเรียนแต่ละกลุ่ม นักเรียนแต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนเอง บางกลุ่มอาจมีการเถียงกันบ้าง แต่ก็สามารถตกลงกันได้โดยยึดเสียงส่วนใหญ่ ยกเว้นกลุ่มของต้นไทร ต้นไทรไม่เห็นด้วย และกำลังประท้วงอยู่ ครูวันจึงต้องเดินมาให้เหตุผลว่าเราต้องยอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล ในการเลือกหัวหน้าห้องมีผู้สมัคร ห้า คน ซึ่งแต่ละคนจะมีแผ่นป้ายนโยบายในการทำงาน เพื่อหาเสียง และมีภาพประกอบติดไว้ที่มุมต่างๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน ก่อนถึงเวลาลงคะแนนเสียง ครูวันได้ให้ผู้สมัครแต่ละคนออกมาแถลงนโยบายเพื่อหาเสียง และให้ผู้สมัครคะแนนตัดสินใจเลือกหลังจากนั้น นักเรียนทุกคนก็เข้าไปกาบัตรคะแนนเสียงในคูหาที่กั้นไว้เป็นช่องเล็กๆ และนำบัตรมาหย่อนลงในกล่อง ซึ่งครบทุกคนก็เริ่มนับคะแนน มีนักเรียนคนหนึ่งเสนอว่าใครชอบนโยบายคนไหนก็ให้ยืนข้างเบอร์นั้น ผลปรากฏว่าหมายเลขหนึ่งได้เป็นหัวหน้าห้อง หมายเลขสี่เป็นรองหัวหน้าห้อง จากการเลือกหัวหน้าห้องในครั้งนี้ ทำให้รู้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยอะไรหนอ ประชาธิปไตยอะไรหนอ คำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ ความเท่าเทียมโอกาสและเสรี คุณค่าของชีวีมีทุกคน เลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วยเหตุผล เคารพกฎกติกามาครองตน ทุกแห่งหนถิ่นที่พี่น้องกัน ผลัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตาม หากเกิดความขัดแย้งการแข่งขัน ต้องถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญ เสียงข้างน้อยยอมกัน แล้วร่วมมือ รัฐธรรมนูญร่างสิทธิหลากหลาย เป็นกฎหมายสูงสุด ให้ยึดถือ อย่าแบ่งแยกพันเผ่า เพราะเราคือ ดำรงชื่อคนไทย ประเทศไทย ความแตกต่างทางความคิด เป็นธรรมดา หากพูดจาโดยตรง ตกลงได้ สันติธรรมนำสุข ห่างทุกภัย ด้วยประชาธิปไตยในใจคน
อ่านเพิ่มเติมความหมาย ระเบียบ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นโยบายหมายถึงหลักและวิธีปฏิบัติ ซึ่งถือเป็นแนวดำเนินการ ประชาธิปไตยหมายถึงระบอบการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน ยอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล พฤติกรรมหมายถึงการกระทำที่แสดงออกถึงความคิดและความรู้สึก พันธุ์เผ่าหมายถึงโดยทั่วไปใช้ว่าเชื้อสาย ระเบียบหมายถึงแบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติหรือดำเนินการ รัฐธรรมนูญหมายถึงบทกฎหมายสูงสุดที่จัดระเบียบการปกครองประเทศ สันติหมายถึงความสงบ สันติธรรม การนำความถูกต้องตามหลักธรรมมาใช้รักษาความสงบ สิทธิพิเศษหมายถึงโอกาสที่จะกระทำการใดๆ ได้เกินกว่าที่กำหนดไว้ เสรีหมายถึงมีอิสระที่จะกระทำได้โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น นักเรียนครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครในที่นี้ก็คือตัวละครครับ ตัวละครมีใครบ้าง ก็คือมีครูวัน มีต้นไทร มีกันดาว มีป่านแก้ว มีกัน มีปริยา แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ทำอะไรก็คือมีการเลือกตั้งหัวหน้าห้องคนใหม่ครับ ที่ไหนนะครับก็คือที่ห้องเรียนของครูวันนั่นเองนะครับ อย่างไรนะครับ มีเพื่อนๆห้าคนสมัครเป็นหัวหน้าห้องพร้อมกับแถลงนโยบายของตนเองนะครับ เมื่อไหร่ก็คือขณะลงคะแนนเลือกตั้งอยู่นั้น คะแนนเบอร์หนึ่งและเบอร์สี่นะครับ มีคะแนนเท่ากันจึงต้องตัดสินกันใหม่นะครับ ผลเป็นอย่างไรก็คือตัดสินด้วยการดูนโยบายอีกทีทำให้เบอร์หนึ่งได้เป็นหัวหน้าห้อง และก็เบอร์สี่ได้เป็นรองหัวหน้าห้องนะครับ นักเรียนครับ ต่อไปนะครับ คุณครูมีคลิปวิดีโอนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ไอ นะครับ ไอ ไม้ม้วน ไอ ไม้มลายนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอสนุกๆกันเลยนะครับ
ในวันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับคำที่ใช้ ไอไม้ม้วน ไอไม้มลาย ไอไม้หันอากาศยอยักษ์ และไอไม้มลายยอยักษ์กันบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่รินมาพอดีเลย
มีอะไรล่ะชิน
ชินสงสัยว่าคำว่าผ้าไหมเนี่ยใช้สระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มลายกันแน่
ก็ต้องเป็นสระไอไม้มลายสิ
ทำไมถึงใช้สระไอไม้มลายล่ะ
ก็คำที่ใช้สระไอไม้มาลายมีเยอะแยะมากมาย แต่สระไอไม้ม้วนเนี่ยจะมีแค่ยี่สิบคำเท่านั้นเอง
แล้วอย่างนี้จะมีคำว่าอะไรบ้างล่ะ
ก็จะมีคำว่า ใหญ่ ใหม่ ให้ ไท ใช้ ใฝ่ ใจ ใส่ ไหล ใคร ใคร่ ใบ ใส ใด ใน ใช่ ใต้ ใบ ใหญ่ ใกล้
โอ้โห คำเยอะจัง จำได้ไม่หมดหรอก
คำเยอะไม่ใช่ปัญหาหรอกจ้า เพราะพี่มีวิธีท่องจำสระไอไม้ม้วนอย่างง่ายๆ โดยใช้คำประพันธ์ต่อไปนี้จ้า ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่อง อย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วน จำจงดี
โอ้โห เก่งจังเลยพี่ริน
ไม่หรอกจ้า ถ้าชินท่องได้ ชินก็จะจำได้เหมือนพี่จ้า เรามาดูสระไอไม้มาลายกันต่อเลยดีกว่า
แล้วคำที่ใช้สระไอไม้มลายมีคำว่าอะไรบ้างครับ
ก็จะมีคำว่าบันได ลำไย ตะไคร้ ห่างไกล ไต้ฝุ่น ไอศกรีม ไฟไหม้ ลำไส้ ไต้หวัน ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูกันต่อเลยค่ะ นอกจากสระไอไม้ม้วน กับสระไอไม้มาลายแล้ว ก็ยังมีคำที่ใช้ไม้หันอากาศกับยอยักษ์อีกด้วย แต่จะใช้ได้กับคำบางคำเท่านั้น เช่นคำว่า อัยกา วินัย สงสัย อุทกภัย เยาว์วัย พระทัย และสุดท้ายคือคำที่ใช้สระไอไม้มาลายกับยอยักษ์ ซึ่งสามารถใช้ได้แค่ในคำบางคำเท่านั้น
เอ แล้วอย่างนี้จะมีคำว่าอะไรบ้าง
ก็จะมีคำว่า คนไทย ประชาธิปไตย อธิปไตย ไสยศาสตร์ อาชาไนย ไอยรา
เข้าใจแล้วล่ะพี่ริน แต่ยังไงก็ดูยากอยู่ดี
ไม่ยากหรอกจ้า แค่ชินต้องทำความเข้าใจและทบทวนบ่อยๆ แค่นี้ก็ทำได้แล้ว แยกกันถูกแล้วใช่ไหมคะ กับการใช้ไอไม้ม้วน ไอไม้มาลาย ไอไม้หันอากาศยอยักษ์ และไอไม้มาลายยอยักษ์ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปในวันนี้ด้วยนะคะ และในวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
นักเรียนครับ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอสนุกๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยครับ แบบฝึกหัดบทที่ สิบสอง ข้อที่หนึ่งถามว่าครูวันมีวิธีดูแลเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนอย่างไร และให้สิทธิพิเศษแก่กลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุดอย่างไร แนวคำตอบก็คือแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มให้แต่ละกลุ่มควบคุมและดูแลกันเอง สิทธิพิเศษคือได้ทำกิจกรรมก่อนใคร ต่อไปข้อที่สอง ครูวันให้คำแนะนำต้นไทรอย่างไร จึงทำให้ต้นไทรยอมรับการตั้งชื่อกลุ่มว่าปาโลมา นักเรียนเห็นด้วยกับคำแนะนำของครูวันหรือไม่ เพราะเหตุใด แนวคำตอบนะครับ เราต้องยอมรับเสียงข้างมากนะครับ เห็นด้วยเป็นการแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตย ต่อไปในหน้านี้นะครับ ข้อที่สาม ถามว่าเล่าขั้นตอนการเลือกหัวหน้าห้องของครูวันพร้อมวาดภาพประกอบนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพประกอบนะครับ และเขียนคำอธิบายทางด้านขวามือพร้อมไปกับคุณครูได้เลยนะครับ รับเลือกตั้งนะครับ เดี๋ยวนักเรียนวาดภาพการรับเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ หาเสียง ต่อไปนะครับ ในช่องที่สาม ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ต่อไปนะครับ ในข้อที่สี่ นักเรียนชอบการแถลงนโยบายของใครมากที่สุด เพราะอะไร ในข้อนี้นักเรียนสามารถตอบเป็นความคิดของตัวเองได้นะครับ ในที่นี้คุณครูขอยกตัวอย่างนะครับ ว่าชอบการแถลงนโยบายของกันดาว เพราะเพื่อนๆจะได้มีนิสัยดีเหมือนกันดาว ต่อไปนะครับ ในข้อที่ห้า ผลการนับคะแนนหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่ มีคะแนนเท่ากัน ถ้าให้นักเรียนเลือกหมายเลขใดหมายเลขหนึ่ง นักเรียนจะเลือกใคร เพราะเหตุใด ในข้อนี้นะครับ คุณครูขอสมมุติเหตุการณ์ว่าชอบหมายเลขหนึ่ง เพราะถ้าหัวหน้าห้องมีน้ำใจและเรียนเก่ง เพื่อนทั้งห้องก็จะมีน้ำใจและเรียนเก่งเหมือนกับหัวหน้านะครับ ต่อไปข้อที่หก ถ้านักเรียนสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้อง นักเรียนจะแถลงนโยบายอย่างไรนะครับ ขอสมมุติว่าข้าพเจ้าจะแถลงนโยบายดังนี้ ทุกคนจะต้องมีระเบียบวินัย โต๊ะสะอาด ห้องเรียนสะอาด ทุกคนมีน้ำใจ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ จากการอ่านเรื่องประชาธิปไตยใบเล็ก และอ่านเสริมเรื่องประชาธิปไตยอะไรหนอ นักเรียนได้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยอะไรบ้างนะครับ แนวคำตอบก็คือเรื่องของสิทธิหน้าที่แล้วก็กฎหมายครับ ต่อไปในหน้านี้นะครับ จากหนังสือวรรณคดีลำนำเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย ข้อที่หนึ่งถามว่านักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้แดนชอบอ่านหนังสือ แนวคำตอบก็คือคุณตาคุณยายชอบเล่านิทาน แดนชอบฟังนิทาน คุณแม่เป็นคุณครูบรรณารักษ์ ที่บ้านมีห้องหนังสือ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ทำไมเจ้าชายน้อยนารายณ์ทิเบศจึงต้องคอยถามพระมารดาว่าบิดาที่แท้จริงของตนคือใคร แนวคำตอบนะครับ เพราะเชื่อว่าตาคือพ่อของตน ในที่นี้คุณครูขอยกตัวอย่างนะครับ ถึงจะแสบท้องให้แทบตาย ไม่มักง่ายกินอะไรของใครเป็น มิใช่ผีปีศาจที่เดินหน จะเสือกสนเที่ยวท่องกินของเส้น ต่อไปข้อที่สี่นะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อเจ้าชายน้อยยิงธนูใส่ศัตรู และคนที่เจ้าชายน้อยยิงคือใคร ให้วาดภาพ ระบายสีประกอบการเล่าเหตุการณ์ นักเรียนสามารถวาดนะครับ เจ้าชายน้อยกำลัง ยิงธนูนะครับ ไปใส่พระชัยเชษฐ์ได้นะครับ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม และอธิบายเหตุการณ์ข้างล่างด้วยนะครับ เกิดเหตุการณ์เจ้าชายน้อยยิงพระชัยเชษฐ์แต่ลูกศรกลายเป็นดอกไม้ และคนที่เจ้าชายน้อยยิงศรคือพระบิดาของตนเอง ต่อไปข้อที่ห้า นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความต่อไปนี้หรือไม่ เพราะอะไร เด็กๆควรเข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นแต่เช้า ต่อไปข้อที่ห้า นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่ เพราะอะไร เด็กๆควรเข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นเช้าขึ้นมาจะได้สดชื่นแจ่มใส แนวคำตอบก็คือเห็นด้วย เพราะถ้าเราตื่นแต่เช้า ทำให้สดชื่น มีสมาธิในการอ่านหนังสือ ต่อไปข้อที่หกนะครับ เลือกบทร้อยกรองจากเรื่องที่อ่านและรู้สึกประทับใจมาสองบท พร้อมวาดภาพระบายสีนะครับ ในที่นี้คุณครูขอยกนะครับ กลอนที่คุณครูประทับใจขึ้นมานะครับ นักเรียนสามารถเลือกกลอน บทอื่นมาก็ได้นะครับ เมื่อนั้นพระนารายณ์ทิเบศโอรสา แลเห็นสมเด็จพระมารดา ชลนาไหลภาคก็หลากใจ จึงทูลว่าข้าถามถึงปิตุรงค์ เป็นไฉนยายทรงกันแสงให้ เหตุผลต้นปลายประการใด จงบอกเล่าลูกไปตามสัจจา เมื่อนักเรียนเลือกบทร้อยกรองมาแล้ว นักเรียนอย่าลืมวาดภาพประกอบให้สวยงามด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ในหน้านี้ให้นักเรียนออกแบบแผ่นป้ายหาเสียงเพื่อสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้อง โดยติดภาพหรือวาดภาพของตัวเอง พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุล นโยบายการทำงาน และหมายเลขที่ลงสมัครนะครับ ในหน้านี้นักเรียนสามารถออกแบบป้ายโฆษณาหาเสียงของตัวเองได้เลยนะครับ ต่อไปในข้อที่สองนะครับ อ่านคำที่กำหนดให้แล้วเลือกสิบคำ มาแต่งเรื่องพร้อมตั้งชื่อเรื่อง มีคำว่าสิทธิ หน้าที่ เสรี ตัวแทน ตัดสินใจ เคารพ กฎกติกา ผู้นำ ผู้ตาม เสียงข้างมาก เสียงข้างน้อย กฎหมาย คนไทย ขัดแย้ง รัฐธรรมนูญ สันติ สมัคร หัวหน้า ลงคะแนนเสียง ประชาธิปไตย คุณครูจะแต่งเรื่องให้เป็นตัวอย่างนะครับ นักเรียนสามารถแต่งด้วยตัวเองได้นะครับ เรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนของฉัน วันนี้ที่โรงเรียนมีการประกาศรับสมัครประธานนักเรียนคนใหม่ พี่ๆตัวแทนนักเรียนหลายคนมีความเป็นผู้นำ และให้สัญญากับน้องๆว่าจะให้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตย โดยจะรับฟังความคิดเห็นเสียงข้างมาก และเคารพเสียงข้างน้อย และปฏิบัติตามกฎกติกาของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ต่อไปนะครับในข้อนี้ข้อที่สามนำอักษรทางขวามือมาใส่ในช่องว่างทางซ้ายมือให้สัมพันธ์กันจากหนังสือวรรณคดีลำนำเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย จัตุบาทนะครับให้นักเรียนใส่คอควาย มหิงสาใส่ฉอชิง อุกอาจใส่ซอโซ่ พิโลมใส่กอไก่ มัคคีใส่ขอไข่ สุริยันใส่ยอหญิง อัธยาศัยใส่งองู อาเพศใส่จอจาน อัยกาใส่ชอช้าง ปักษาใส่ชอเชอ ต่อไปนะครับในหน้านี้อ่านคำที่กำหนดให้แล้วนำไปเติมลงในช่องว่างให้มีความหมายตรงกับรูปภาพ มีคำว่าอาชา ภูวนัย อาชาไนย ชลนัย มโนมัย ชลเนตร ชลนา อารัน ท้าวไทย ไพศาล พนาลี ทรงยศ นะครับ ทีนี้เราจะนำคำมาใส่ให้ตรงกับรูปภาพนะครับ ภูวนัยนะครับ อ่า ท้าวไทย ทรงยศ ต่อไปนะครับ รูปทางขวามือ ชลนัย ชลเนตร ชลนา ต่อไปนะครับ รูปด้านล่าง อารัน ไพศาล พนาลี รูปสุดท้ายครับ อาชา อาชาไนย มโนมัย ต่อไปนะครับ ในหน้านี้เลือกเติมคำกริยาลงในช่องว่างของประโยคให้มีความหมาย มีคำว่าว่ายน้ำ เคารพ เป็น แบ่ง เล่า ห้าม ออกไข่ ดู รู้จัก ท่อง เลี้ยง ทำ เห็น อ่าน ร้องเพลง นะครับ นักเรียนเคารพธงชาติทุกเช้าก่อนเข้าเรียน ครูวรรณาแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม ปลาฉลามว่ายน้ำเร็วกว่าปลาโลมา ปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดและแสนรู้ ป่านแก้วเล่านิทานให้เพื่อนๆฟัง ต่อไปนะครับ นกแขกเต้าออกไข่ครั้งละ สามถึงสี่ ฟอง คุณย่าของฉันทำขนมอร่อยมาก ใครเห็นปลาเงินปลาทองบ้าง เธอเลี้ยงแมวสีสวาทไหม ฉันท่องบทร้อยกรองนี้ได้แล้ว ต่อไปนะครับ นำคำกริยาที่กำหนดให้มาแต่งประโยคให้มีความหมาย ปลูก แม่ปลูกต้นไม้ในสวนหลังบ้าน กระโดด ฉันเล่นกระโดดเชือกกับน้องที่หน้าบ้าน ดำน้ำ ฉันกับน้องแข่งกันดำน้ำที่สระว่ายน้ำ ไปเที่ยว ฉันไปเที่ยวเขาค้อกับครอบครัว รับประทาน คุณพ่อชอบรับประทานน้ำพริกปลาทู ต่อไปนะครับในข้อนี้หาคำที่ใช้สระอำและอำเติมลงในช่องว่างให้เป็นคำคล้องจอง สีดำ กำมือ สูงต่ำ ค่ำมืด ชอกช้ำ ร่ำไห้ อุปถัมภ์ อัมพร ใครทำ จำไว้ กำลัง ถังน้ำ ชักนำ คำพูด ล้ำค่า น่าขำ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับในข้อนี้หาคำที่ใช้สระไอ ไอ และไอ เติมลงในช่องว่างของคำให้ถูกต้อง น้ำไหล ลำไย ไฟฟ้า ทำไม อยู่ไหน เมื่อไหร่ ไส้กรอก น้ำแข็งใส ไก่ทอด โรคภัย วัยเด็ก ชัยชนะ ประเทศไทย ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ประชาธิปไตย ต่อไปนะครับในข้อนี้อ่านบทร้อยกรองและวงกลมคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนแล้วท่องจำ ผู้ใหญ่หาผ้าไหมให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เที่ยง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี ต่อไปนะครับในหน้าสุดท้ายให้นักเรียนคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและฝึกอ่าน ประชาธิปไตยอะไรหนอคำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ ความเท่าเทียมโอกาสและเสรี คุณค่าของชีวีมีทุกคน เลือกตัวแทนของกลุ่มชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วยเหตุผล เคารพกฎกติกามาครองตนทุกแห่งหนถิ่นที่พี่น้องกัน อี พี ที่ สามสิบสาม บทที่ สิบสอง ประชาธิปไตยใบเล็ก ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม
นักเรียนครับวันนี้คุณครูได้พานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะครับทบทวนบทเรียนอยู่สม่ำเสมอนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ เอ็น ที นะครับในปีนี้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ